หัวใจของความสำเร็จก็คือไม่กลัวไม่เหนื่อยไม่บ่นไม่ท้อไม่มีปัญหาและที่สำคัญคือไม่ยอมแพ้ มันไม่สำคัญว่ามึงเกิดในชาติตระกูลที่ต่ำต้อยขนาดไหนเอาปมด้อยนะมาเป็นเป้าหมายชีวิต
วิธีการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จมันยากมากที่จะรู้ว่าตัวเองไปถึงเป้าหมายไหม
ครับ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันอยู่เลยความล้มเหลวไปนิดเดียวเดินหน้าให้เต็มสูบพอผ่านความล้มเหลวได้มันก็พบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
เป้าหมายแบบ realistic ก็คือสามารถเป็นไปได้จริง อยากจะถามว่ามันมันจะขัดแย้งในตัวเราไหมว่าจะตั้งให้มันเป็นไปได้จริง หรือจะตั้งให้มันใหญ่ไปเลย
การตั้งเป้าหมายชีวิตเนี่ยนะครับเราจะตั้งให้ใหญ่ที่สุดก็ได้เราจะตั้งเล็กลงมาหน่อยให้มันเห็นความจริงก็ได้ผมเป็นคนที่ไม่เคยปฏิเสธโอกาสผมเป็นคนที่ไม่เคยปฏิเสธความสำเร็จผมเป็นคนที่ไม่เคยปฏิเสธเรื่องเงินเฮ้ยทำอย่างนี้ได้เงินทำเฮ้ยทำอย่างนี้สำเร็จทำเฮ้ยทำอย่างนี้แล้วชีวิตดีขึ้นทำเพราะฉะนั้นผมไม่ปิดโอกาสตัวเองผมไม่ปิดโอกาสตัวเองจากเด็กวัดกำพร้าแย่งหมากินบริหารสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้
เอาละค่ะพร้อมแล้วนะคะที่เราจะไปพบกับผู้ที่จะมาปลุกพลังของเรานะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณสมคิด ลวางกูรค่ะ สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีครั่บ
ะ
สวัสดีครับคุณสมคิดครับ
สวัสดีครับ
ต้องเรียกอาจารย์นะฮะ
อ่านิมนต์เลยครับจะเรียกอะไรได้หมดเลย
ครับ อาชีพทำมาเป็นร้อยอาชีพ
ค่ะ
ร้อยกว่าอาชีพเนี่ยทำมาแล้วจริงใช่ไหมฮะ
ครับ จริงครับทำมาแทบทุกอาชีพแล้ว
ปัจจุบันนี้ทำอะไรครับสมคิด
ปัจจุบันนี้เขียนหนังสือแล้วก็เป็นวิทยากรครับ
โอ้โหที่
เท่านั้นนะฮะ
ครับ
พี่อาร์ตบอกว่าครั้งหนึ่งนี่เชิญอาจารย์ไปพูดอย่างที่ดูในวิดีทัศน์เมื่อสักครู่เป็นแสนค่ะ
ครับ อืม อืม
ครับ
จริงใช่ไหมฮะ
แสนสองหมื่นบาทนะต่อวัน
โอ้ โห วันนี้ผมมีอยู่ไม่กี่พันเอง ให้เกียรติกับโฮมรูมมากๆต้องขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากจะคุยกับเราให้คุณผู้ชมได้ชมสดตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ยังสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันได้ ถามคำถามด้วยตัวเองได้ด้วย
เป็นโอกาสดี
ครับวันนี้ปรึกษาฟรี
ปรึกษาฟรีด้วย
ฟรีนะคะไม่มีค่า consult
ไม่ต้องไม่มีค่า
ค่ะ
consult ครับครับ
ค่ะตอนนี้ต้องถามอาจารย์ว่าเป็นคนที่คือผ่านอะไรมามากมายแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
วันนี้พบความสุขในชีวิตแล้วหรือยังชีวิตเป็นยังไงคะโอเคไหมคะ
ความสุขในชีวิตเนี่ยพบตั้งแต่เกิดแล้วครับ
นะไอ้ที่ที่ต้องแย่งลูกชิ้นหมานี่เรื่องก็เรื่องจริง
นะเพราะ ก็สนุกครับ
สนุกฮะ
นะฮะมีความสุขดีคือถ้าเราไม่ไปซีเรียสไม่ไปจริงจังกับมันมากเนี่ยนะครับคือถ้าคิดบวกเนี่ยมันมีความสุขได้ทุกที่
ค่ะ
อืม
นะครับเช่นสมมุติว่าตอนเด็กเนี่ยนะต้องแย่งหมากินก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยความหิวมันทรมานขนาดไหนความหิวมันลำบากขนาดไหนบางช่วงเนี่ยผมต้องชกมวย
อืม ค่ะ
นะชกมวยเพราะหาเงินเรียนหนังสือมันทำให้รู้ว่าเฮ้ยชกมวยเนี่ยนะครับมันทำให้เราแข็งแกร่งว่าถ้าตราบใดที่ยัง มีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ย
ครับ
ยอมแพ้ไม่ได้ถ้ายอมแพ้ลงมาเจอยกห้า
อ๋อ
อื
นะฮะ
อืม
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชกจนกว่าจะ หมดสติไปเนี่ยถึงจะหยุดได้
ใส่เต็มที่อ่ะใช่ไหมฮะตอนต้องสู้นี่ใส่เต็มที่
นะถ้าเราจะลงจากเวทีเนี่ยนะมีสองกติกาหนึ่งหมดยกสุดท้ายหรือสองหมด
ค่ะ
สติ
น็อกเอาท์
น็อก
หมดสติไม่มีการยอมแพ้ไม่มีการเลิกกลางขันไม่มี
ค่ะ ดูเหมือนว่าอาจารย์เป็นคนที่คิดบวกมาตั้งแต่เด็ก หรือเปล่าคะฟังแบบนี้
ครับ จำเป็นฮะจำเป็นเพราะว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายมากถ้าเราไม่คิดบวกเราจะมีชีวิตอยู่ตรงนั้นไม่ได้เราจะเครียดตายไปก่อน
ครับ แล้วแล้วชีวิตตอนนี้เป็นไงครับโอเคไหมฮะ
ชีวิตตอนนี้ก็ก็เหมือนเดิมครับ
<laughs>
ก็คือยังผมเนี่ยเป็นคนตั้งเป้าหมายตามที่เดลคาร์เนกี้บอกนะครับครั้งแรกเขาตั้งไว้หนึ่งล้านบาทนะฮะพอได้หนึ่งล้านเดลคาร์เนกี้บอกให้ตั้งใหญ่กว่าเดิมสิบเท่าก็สิบล้าน
ครับ ครับ เออ ครับ
โอ้โห
นะฮะพอสิบล้านได้ก็ให้ใหญ่กว่าเดิมสิบเท่าก็ร้อยล้าน
ค่ะ
อืมตอนนี้มีสักกี่พันหมื่นหรือไปถึง
นะครับหลัง หลังจากร้อยล้านแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าตอนนี้ชีวิตกลับมาหายนะเหมือนเดิม
อ้าว
อ้าวทำไมล่ะ
นะ
ทำไมฮะ
คะ
เพราะว่าเมียไล่ออกจากบ้าน เมียไล่ออกจากบ้านมีเงินออกมาสองร้อยบาทตอนนี้
ครับ อันนี้ขำขำ
เรื่องจริงครับ
เหรอฮะ
อ่าเรื่องจริง
เดี๋ยวนะคะอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เนี่ยประสบความสำเร็จมาก
ครับ
จนมีเงินสองสามร้อยล้าน
ฮะยอดขายหนังสือเนี่ยถ้าถ้าคิดตามยอดขายเนี่ยประมาณสามร้อยแปดสิบล้าน
ค่ะ
โอ้โห
สามร้อยแปดสิบล้าน
คือออกมาด้วยเงินสองร้อยบาท
ครับ
และมีหนี้ไหมคะ
เอ่อมีหนี้อยู่ประมาณเกือบเกือบสามสิบล้านตอน
หรือไม่มีหนี้ คือมีเงินสองร้อยแต่มีหนี้อยู่สามสิบล้าน
เดี๋ยวจากจากบวกสองร้อยตอนนี้ติดลบ
นะสามสิบล้าน
สามสิบ
นะฮะ
แต่ยังยิ้มใช่ไหม
เอาอย่างยิ้มฮะ
ผมยังแหลมเหมือนเดิม
<laughs> คือปราจีนเขาบอกอย่างนี้ครับปราจีนเขาบอกว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันอยู่เลยความล้มเหลวไปนิดเดียวทันทีที่เจอความล้มเหลวปุ๊บเนี่ยดีใจได้เลยว่าคุณเดินมาถูกทางละ
ฮะ อืม โอ้โห
เร่งเครื่องให้เต็มที่เดินหน้าให้เต็มสูบพอผ่านความล้มเหลวปุ๊บคุณก็จะพบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ครับ นั่นแหละ
อือหื
โอ้โ
นะใน
อ
ห
เมื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันง่ายแค่นี้เอง
ฮะ
ค่ะ
แล้วคุณยังจะรออะไรอีก
แล้วผมจะแน่ใจยังไงว่าไอ้ลบสามสิบของผมเนี่ยมันคือล้มเหลวสุดแล้วมันจะไม่ไปลบห้าสิบลบร้อยลบ
เผื่อมีอีก ไม่เพราะอาจารย์เองก็มีอาจารย์เรียกว่าหายนะเนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
ในทุกๆเฟสของชีวิต
สิบสองปีฮะสิบ
สิบ
อืม
สองปีมันจะครบลูปของมันสิบสองปีผมจะ
สองปี
อ๋อ
หายนะครั้งหนึ่งเพราะผมได้ล้านนะฮะจากเด็กวัดกำพร้าแย่งหมากินมีเงินล้านหนึ่ง
ครับ ฮะ
ค่ะ
แล้วก็กลับไปหายนะหมดตัวเป็นหนี้เป็นสิน
ครับ อันนี้เหมือนเริ่มใหม่วนใหม่
อ่าแล้วก็มาเริ่มใหม่เป็นสิบล้าน
อืม
นะพอสิบล้านปุ๊บก็ฟองสบู่แตก
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
นะพอฟองสบู่แตกก็กลับไปเริ่มใหม่ศูนย์ใหม่
โอ้โห
อืม
นะฮะแล้วก็แล้วก็เป็นร้อยล้าน
ช่วงนี้มาเริ่มใหม่
ฮะตอนนี้ก็มาเริ่มใหม่พอเริ่มใหม่ก็เข้าเป้าที่สี่เดลคาร์เนกี้บอกทุกครั้งที่ตั้งเป้าหมายต้องใหญ่กว่าเดิมสิบเท่า
ค่ะ
ครับ
เป้าที่สี่ก็ต้องสร้างพันล้าน
อือหือ
พันล้านเป้าหมายอยู่ตรงนี้
นะฮะ เงินสองร้อยเนี่ยนะครับเราตั้งเป้าหมายพันล้าน
ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้
งั้นถามเรื่องปัจจุบันนี้เลยแล้วกันนะฮะเพราะตอนนี้กำลังกำลังจะกำลังจะพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมฮะเพื่อไปเป็นพันนะฮะ
ครับ
สองกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ครับ
บางคนโหวตโนบางคนโนโหวตบางคนก็ไปโหวตนะจะเลือกพรรคนู้นพรรคนี้เขาก็มีในใจแล้วแต่คืออันนี้มันทำให้คนคิดต่างกันเยอะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เป็นปัญหากันเยอะมากที่เป็นอยู่ตอนนี้คิด
ครับ
คือคนเครียด
ต่าง อ่า
คนเหนื่อย
ใช่ฮะ
คือคนไม่รู้จะอะไรต่อไปแล้วบางที
ยังไงดีความคิดต่างอย่างเงี้ยแต่มันจะยังอยู่ด้วยกันได้ไหม
ค่ะ
คือคือความความคิดต่างเนี่ยนะมันเป็นธรรมดาของคน
มีความสุขเนี่ย ครับ
มันจะเราจะทำให้คนทั้งโลกคิดเหมือนกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นความคิดต่างเนี่ยมันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ
ครับ
แต่คนคิดที่คิดต่างกันเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้
อืม
ความคิดต่างไม่ใช่ปัญหาของสังคม
ยัง
ค่ะ
นะ
ยังไงถึงจะอยู่ร่วมกันได้ฮะมันต้องคุยกันคุยกันได้ไหมคุยแบบไหนไม่คุยหรือ
ฮะอยู่ร่วมกันด้วยได้แต่ ความคิดต่างเนี่ยจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อ เราไปบังคับคนอื่นให้คิดเหมือนเรา
ค่ะ
ถ้าไปบังคับให้คนอื่นคิดเหมือนเราเมื่อไหร่นั้นปัญหาเกิดมานั้น
อ๋อ ครับ
นะแต่ถ้าความคิดต่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยม
ครับ
ค่ะ
คุณชอบกินเผ็ดผมชอบกินจืด
อืม
คุณไม่กินผักเราสามารถมากินรวมกันได้
อืม
อืม
นะคุณไม่กินผักคุณก็เลือกเอาที่ไม่เป็นเนื้อและไม่กินผัก
ฮะ
ค่ะ
คุณกินเผ็ดคุณก็เลือกเผ็ดผมกินจืดผมก็เรียกจืดตราบใดที่ต่างคนต่างมีรสนิยมของตัวเองนะก็ไม่มีปัญหา
ครับ ยอมรับใช่ไหมฮะยอมรับความต่าง
เคารพหรือเปล่าคะ
ยอมรับในความคิดของกันและกันแต่ตราบใดที่คุณบอกเฮ้ยทำไมคุณสมคิดโง่จังไม่กินเผ็ดคุณกินเผ็ดเหมือนผมสิปัญหา
อืม โอ้
อืม
เกิดมานั้น
วงแตกเลย
นะบังคับให้คนอื่นคิดเหมือนเรามี
ฮะ
ค่ะ
ปัญหาแต่ว่าถ้าเรามีความคิดต่างต่างคนต่างเคารพในความคิดซึ่งกันและกันแล้วมานั่งรวมกันมาทำกิจกรรมร่วมกันไม่มีปัญหา
แต่จริงๆจะว่าไปแล้วในภาวะแบบนี้บางทีที่จะมาฟังคนอื่น
ครับ
หรือว่าเคารพความคิดของคนอื่นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึงนะคะ ถามต่อนิดนึงแล้วกันว่า
ครับ
จากสิ่งที่เกิดขึ้น คนดูข่าว คนทุกข์ใจ คนมีความเครียด บางครั้งมันก็อดไม่ได้นะคะว่าจะมีความคิดแย่ๆเนี่ยไหลผ่านเข้ามา
ครับ
ครับ
แล้วมันไม่ได้ไหลมาแค่ชั่ววูบนะคะมันบางทีมันแย่อยู่นานเลย เพราะฉะนั้นมีวิธีคิดยังไงคะ มีวิธีแนะนำยังไงว่าไม่ให้คนคิดแย่ๆ
คือโดยปกติเนี่ยนะครับคนเราทุกคนเนี่ยเป็นทุกข์
ครับ
นะฮะเกิดมาเนี่ยมันเป็นทุกข์และทุกข์เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นทีนี้พอเรามีมีความทุกข์ปุ๊บเราจะบริหารจัดการความทุกข์ยังไงนะฮะศาสนาพุทธบอกว่าการไปปฏิบัติธรรมเนี่ยคือการบริหารจัดการความทุกข์ที่ดีที่สุดนะฮะการแก้ทุกข์ที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราทุกข์มากๆแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับชีวิตละมันทำให้เราป่วยมันทำให้ชีวิตเราผิดปกติก็เข้าปฏิบัติธรรมนะพอพอเข้าปฏิบัติธรรมปุ๊บเนี่ยเราก็รู้ว่าจะบริหารจัดการความทุกข์ยังไง
อืม ค่ะ
นะคิดเรื่องนี้แล้วเป็นทุกข์แล้วก็หยุดเราก็ไม่คิดมันก็ไม่ทุกข์นะเรารับเรื่องนี้เข้ามาแล้วเราไม่พอใจเราก็อย่าไปรับมันเข้ามานะฮะ
อืม ไอ้ไอ้ไอ้ตรงหยุดเนี่ยแล้วไม่รับเข้ามาเนี่ยคือการเหมือนรู้ตัว
ครับ อ่ารู้ตัวครับ
รู้ตัวเอ้ยเราคิดไปแล้วไอ้นี่มันทำให้เราทุกข์หยุด
ครับ
นะแต่มันก็ยัง
ค่ะ
ซ้ำอีกอ่ะมันคิดไปซ้ำอีกอ่ะอ่ะ
อด อดกลับไปคิดไม่ได้
คือคือเรื่อง
วนกลับไปคิดอีก
ยามที่
พวกนี้มันมันเหมือน
ทีอะไรเงี้ย
เผลอ
กับเราถีบรถจักรยานนึกออกไหม
ค่ะ
ยังไงฮะ
เราเกิดขึ้นมาปุ๊บเราถีบจักรยานถีบไม่เป็นถีบล้มถีบล้มนะฮะแต่พอเราฝึกบ่อยๆนะฮะเราก็ถีบเป็นนะแล้วมันก็ไม่ล้มแล้วทีนี้บรรทุกสองบรรทุกสามนะฮะบรรทุกอะไรเราก็ไม่ล้ม
อ่า พอเป็น ตั้งหลักได้นี่ไปชิวอ่า
ค่ะ
ขี่ปล่อยมือได้นะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความชำนาญถ้าเราอยู่เฉยๆแล้วเราไม่ฝึกเนี่ยมัน
อืม อ๋อ
ค่ะ
จะมันจะปิดไม่ได้มันจะมันจะเลิกไม่ได้
ครับ อืม
นะฮะแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยนะครับเราสามารถย้ายจิตได้นะ
คำว่าฝึกฝนเนี่ย อาจารย์อาจารย์
อืม
เราสามารถย้ายจิต
แนะนำนิดนึงได้ไหมคะว่าเรื่องของการฝึกเนี่ยเริ่มยังไงกระบวนการเป็นยังไงขั้นตอนเป็นยังไงคะ
นะฮะ ครับ คือปัจจุบันเนี่ยมีสถานปฏิบัติธรรมเยอะมากนะครับเข้าสถานปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ได้ที่เราสะดวกนะครับที่สุดหรือว่าใกล้บ้านที่สุดเข้าปฏิบัติส่วนใหญ่จะสอนคล้ายๆกัน
ครับ ครับ
อืม
นะสอนคล้ายๆกันเรื่องพวกนี้ต้องมีครูอาจารย์
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับเหมือนกับเราเราหัดขับรถเหมือนกับเราหัดถีบจักรยานต้องมีคนคอยสอนคอยจับให้อะไรให้แล้
อ่า ครับ
ค่ะ
วจะเป็นเร็ว
อาจารย์ก็แนะนำว่าฝึก
นะฮะการปฏิบัติธรรมก็เช่นกันนะครับเข้าศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ใกล้บ้านที่สุด
ครับ ฝึกรู้ตัวไว้บ่อยๆนะฮะอันนี้จะดีแต่ทีนี้
ครับ
พ่อค้าแม่ขายคนทำงานเงี้ย ก็พยายามจะรู้ตัวนะแต่ของขายไม่ได้อะ
ครับ
หรือว่า มันยังไงดีอะ
คนไม่อยากใช้เงินบางทีเนาะ
ต้นทุนก็ยังมาเออค่าเช่าก็มีของก็เอามาแล้วอะไรเงี้ยฮะ
คือคือมันอย่างนี้ครับ นักการตลาดเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาบอกคนที่จะค้าขายเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องการตลาดไอ้ความรู้การตลาดไม่จำเป็นต้องไปเรียนมหาลัยนึกออกไหมไม่
ค่ะ
ครับ
ต้องไปเรียนมหาลัยเรามีเขาเรียก common sense marketing นะเป็น
ค่ะ
common sense ที่เรารู้กันอยู่ถามว่าสินค้าจะขายได้เนี่ยทำยังไงสินค้าจะขายได้มันต้องมีคนอยากได้
ครับ
ค่ะ
เขาเขาอยากได้ปลาเค็มเราเอาปลาเค็มมาขายขายได้เขาอยากได้กะปิเราเอา
อืม ครับ ฮะ
ค่ะ
กะปิมาขายเราขายได้นะแต่เขาอยากได้ปลาเค็มเขาอยากได้กะปิเราไปเอาดอกสโหนมาขายนะเราไปเอาดอกแครมาขายเขาก็ไม่ซื้อเพราะฉะนั้น
เออ ถึงแม้ว่าจะทำกับข้าวได้เหมือนกันก็ตาม
มันทำกับข้าวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องดูว่าเขาต้องการอะไรตลาดต้องการอะไรเราก็ให้ตามตลาดที่ต้องการ
เออ
ค่ะ
เคยมีปี สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เนี่ยฟองสบู่แตกแล้วคนหยุดใช้เงินหมดเลย
ครับ โอ้ใช่
พอคนหยุดใช้เงินหมดเลยปุ๊บทุกอย่างขายไม่ได้หมด
อืม
มันมีสินค้าสองประเภทที่ขายได้
นิ่งเลย อืม
อะไรฮะ
หนึ่งอาหาร
ค่ะ
อืม
นะกับสองหนังสือคลายเครียด
อ๋อ
นะมันมีไหมว่าเฮ้ยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีขอหยุดไม่กินสักปีนึง
ค่ะ
ไม่ได้
มันไม่ได้เพราะนั้นมันเป็น
ไม่ได้
เออ
อาหารมันเป็น
แต่คนจะกินถูกลงก็จะมีการ
ใช่
สินค้าที่จำเป็น
ลดค่าใช้จ่าย
แล้ว
นะ
ค่ะ
เงินสดด้วยนะได้ได้เงินสดด้วยขายอาหารอย่างเงี้ยนะ
ครับว่า อ่าต้องต้องขายอาหารกับหนังสือคลายเครียดผมก็ไปดูผมก็อยู่ในภาวะเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
เฮ้ยกูจะไปทำอะไรกินอาชีพเดิมเนี่ยผมทำทอล์กโชว์อยู่ทำค่ายเพลงทำทอล์กโชว์ไม่มีคนซื้อแล้วไปไม่รอดไป
อืม ครับ โอ้โห ฮะ
และอาจารย์เจอวิกฤตใช่ไหมคะ
ไม่รอด ถ้ายังขาย เทปทอล์กโชว์ต่อไปถ้ายังขายเทปเพลงต่อไปก็ตายอด
ฮะ
ค่ะ
ตายเราก็ต้องมาดูว่าตลาดต้องการอะไรตลาดต้องการอาหารกับหนังสือตลกอาหารขี้เกียจทำและเบื่อขายอาหารมาทั้งชีวิตนะไม่ทำเฮ้ย
<laughs> ครับ
ทำหนังสือตลกได้ไหมผมก็ทำหนังสือตลกชื่อ
เออ
ฮาสุดขีด
ค่ะ
หาสุดขีด
ออก ออกมาติด bestseller อันดับหนึ่งนานแปดเดือนติดต่อกัน
เห็นบอกว่าปลดหนี้ได้เลยนะ
อืม เหรอ
รวยเลย
ปีแรกที่ขายนี่แบบ
โอ้จริงด้วยนะ
สี่ห้าสิบล้าน
สุดยอดเลยค่ะอาจารย์คะ
เพราะในในวิกฤตในวิกฤตก็จะมีโอกาสแต่นี่บางคนวิกฤตมากวิกฤต
ค่ะ
ครับ
ถึงขั้นไอ้ทำงานอยู่เนี่ยเจ้านายก็ไม่รักงานก็ไม่ก้าวหน้าทำอะไรไปไม่เคยถูกใจเจ้านายเลยแถมไอ้เพื่อนร่วมงานรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรมันก็ว่าสารพัด
ครับ
ค่ะ
คือมันมันทุกข์อยู่กับงานกับความเครียดมันไม่สามารถจะไปหาสุดขีดอย่างที่อาจารย์ทำได้เงี้ยแนะนำไงดีฮะ
สาเหตุที่เราทุกข์เพราะอะไรไอ้ที่เราไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเจ้านายไม่ชอบอะไรแต่
ครับ อืม
สาเหตุเป็นเพราะเราเฮงซวย
เฮ้ย
คือต้องกลับมาดูตัวเองใช่
อุ้ยอย่างนั้นเลยฮะ
แน่นอนเรา
ไหมคะดูตัวเอง
เดี๋ยว
เฮงซวยถามว่า
พอตอบมาอย่างหงายหงายหงายเลยนะ
ถามว่าคนเก่งๆเนี่ยมีใครไม่ต้องการ
ฮะ
ค่ะ
นะถ้าสมมติว่า
จริงจริง
ผมเนี่ยผมสามารถหารายได้เดือนละล้าน
ครับ
ผมขอทำงานกับคุณเงินอขอเดือนละสองแสนคุณให้ผมไหม
อืม
ให้
ก็คุณเก่ง
อ่ะแล้วทำไมคุณนะให้ผมผมไม่ทำกับคุณผมขอสามแสนคุณให้ผมไหม
จะมา เออ
ถ้าหาเดือนละล้านก็เอาค่ะอาจารย์
อ้าว นั่นไงผมไปสมัครงานที่ไหนใครก็เอาผมให้เงินเดือนสามแสนสี่แสนเพราะอะไร
ครับ
แสดงว่า
เราทำได้เป็นล้าน
อาจารย์วินบอกว่าให้พัฒนาตัวเอง
ต้องดูตัวเอง
ถูกต้อง
ใช่
ให้กลับไปมองตัวเองก่อน
ครับ ถูกต้องผมจากเด็กวัดกำพร้าแย่งหมากินไม่เคยได้เรียนหนังสือผมไม่ได้จบมหาลัยผมไม่มีปริญญาเพราะว่าผมไม่มีโอกาสไปเรียนหนังสือไม่มีตังค์ไม่มีเวลานะแต่ผมพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอ่านหนังสือไปเรียนที่นู่นที่นี่ที่นั่นตอนนี้ผมพูด
ครับ ครับ
ครั้งละแสนสอง
ค่ะ
โอ้โหอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง
นะผม ผมบริหารสนามบินที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในโลกไม่จบปริญญาตรีไม่มีโอกาสเรียนในโรงเรียนแล้วทำไมไปบริหารสนามบินที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในโลก
ค่ะ
อาจารย์
พัฒนาตัวเองตลอดเวลา
อาจารย์มีคาถาอะไรไหมเมตตามหานิยมหรือห้อยอะไร
ไม่มีเลยครับ
พึ่งอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเครื่องรางของขลังอะไร
อ่า อ่ามีฮะคาถาเนี่ยเดลคาร์เนกี้ให้ไว้เขาบอกว่า
ว่า
อ่า ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่กูทำไม่ได้กูเก่งที่สุดในโลก
แค่นี้เลยนะ
อืมคือความเชื่อนะเชื่อในตัวเอง
แค่นี้เลยครับท่องทุกวันตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บชี้หน้าตัวเองไม่มีอะไรในโลกนี้ที่กูทำไม่ได้กูเก่งที่สุดในโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยที่ทำไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีความสามารถ
ฮะ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยมีขีดความสามารถที่เก่งที่สุดในโลก
ครับ
ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเอ้าเรามีขีดความสามารถที่เก่งที่สุดในโลกติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้วกูทำไมมานั่งกระจอกอยู่อย่างนี้ฮะกูทำให้นู่นไม่ได้ทำให้นี่ไม่ได้ทำให้นั่นไม่ได้สาเหตุที่เราทำไม่ได้สาเหตุที่เราไม่ไปไหนเพราะเราปิดโอกาสตัวเอง
ครับ อื
เราอาจจะ
เฮ้ย
ม
กลัว
ทำแบบนี้สิรวยทำแบบนี้ประสบความสำเร็จกูทำไม่ได้หรอกกูไม่ได้เรื่องกูเฮงซวยกูไม่มีปริญญา
ค่ะ
ครับ
กูมาจากหลังเขากูมาจากบ้านนอกกูทำไม่ได้หรอก
ฮะ
อืม
เราปิดโอกาสตัวเองตลอดเวลาด้วยคำพูดที่บอกว่ากูทำไม่ได้หรอกกูทำไม่ได้หรอกเราก็เลยไม่ได้ทำ
ดูถูกตัวเองตลอด
งั้นอาจารย์คิดว่า
จากนี้ไปส่องกระจก
ครับ
<laughs> ค่ะ ทีนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่กูทำไม่ได้ของผมเนี่ยผมคว้าทุกโอกาส
<laughs> ถูกต้องฮะ ฮะ
ไม่ว่าเขาบอกทำอย่างนี้รวยทำอย่างนี้ประสบความสำเร็จทำงี้
ครับ
จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานผมทำหมดทุกอย่างไม่เคยปิดโอกาสตัวเอง
นี่
ลองคิดดูว่า
ถามต่อนิดนึงได้ไหมคะแต่ถ้าเกิดบางคนคิดไม่ได้ล่ะคะ
ได้ละคาถา
ฮะ
เออ
คือเหมือนแบบคือมันมีบล็อกอยู่ในความคิดคือพยายามจะคิดแต่คิดไปในทางบวกไม่ได้
ยังไงฮะ อ๋อ
หรือว่ามักจะย้อนกลับไปคิดกับความล้มเหลวที่อาจจะเคยเกิดขึ้น
อืม จะคิดให้ตัวเองสำเร็จแบบนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
เออบางทีมันเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรมาคอยสกัดกั้นเป็นกำแพงตลอด
อ๋อเออเออเอออย่างนี้อย่างนี้ก็มีอยู่เยอะ
เราจะฝ่ากำแพงออกไปได้ยังไงคะ
อืม
คืออย่างนี้ครับสาเหตุที่คนเป็นอย่างนี้นะฮะเพราะสภาพแวดล้อมเป็นอย่างนั้น
เหรอ
อยู่กับพ่อแม่พ่อแม่สอนอย่างนั้นไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนเป็นแบบนั้น
อ๋อ ครับ
นะครับไปอยู่กับครูครูก็สอนแบบนั้นเพราะครูก็เป็นแบบนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาอยู่ในกลุ่มแบบนี้สภาพแวดล้อมเป็นไงเขาก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำแบบนี้แล้วชีวิตเรายากจนล้มเหลวหายนะ
อืม
ครับ
นะฮะเราอยากรวยอยากประสบความสำเร็จเราก็ต้องเปลี่ยนกลุ่ม
อื
นะไปอยู่ในกลุ่มที่
ม
คือสมมุติว่าคนที่ยากจนล้มเหลวหายนะเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มที่ชวนกันไปใช้เงินทุกวันนึกออกไหมไปเที่ยวนู่นไปกินนู่นไปกินเหล้าไปอะไรแต่อะไรชวนใช้เงินทุกวันเราใช้เงินทุกวันจนไม่มีเวลาหาเงินเราก็ยากจนล้มเหลวหายนะ
ครับโอ้ อืม